ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ชาบี้โผล่เป้าหมายผีหากสุดท้ายไล่เทนฮาก ชาบี้เอร์นันเดสอดีตนายใหญ่บาร์เซโลนาตกเป็นเป้าพิจารณาของแมนยูไนเต็ดหากสโมสรตัดสินใจปลดเอริกเทนฮาก เดลิเมลเข้าใจว่าคนกลางได้ติดต่อกับอดีตกองกลางบาร์เซโลนาไปแล้วสองครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตัวแทนสี่คนนำโดยโอมาเวลาดา ซี อี โอ บินไปยังบาร์เซโลนาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แม้ว่าแหล่งข่าวของยูไนเต็ดจะระบุว่ามีการประชุมระดับสูงหลายครั้งในเมืองหลวงของแคว้นกาตาลันเมื่อเร็วๆนี้ เนื่องจากเซอร์จิมรัตคลิฟเจ้าของร่วมอยู่ที่นั่นเพื่อเชียร์ทีมเรือใบอินออสบริทาเนียในการแข่งขันกับนิวซีแลนด์ชิงถ้วยอเมริกาครับแต่นั่นก็ทำให้เกิดการคาดเดาว่าชาบี้อาจเป็นแคนดิเดตได้หากเทนฮากถูกไล่ออกหลังจากทำหน้าที่มาสองปีครึ่ง ผู้ช่วยของเทนฮากอย่างรุดฟานิสเตอรอยน่าจะเป็นคนที่มาแทนเขาในระยะสั้น และชาบี้ยังชี้แจงอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการจะกลับมาทำงานโค้ชในสเปนอีกครั้ง แหล่งข่าวของแมนยูไนเต็ดยืนยันว่าเทนฮากยังคงเป็นผู้จัดการทีมและสโมสรไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงกุนซือขณะที่ทีมกำลังเตรียมตัวที่จะพบกับเฟเนบาเช่ในยูโรปาลีกวันพฤหัสบดี ไม่ได้มีแค่เฟรงกี้เดยองสามแข้งย้ายตามชาบี้ค้าเกือกกับแมนยู ถึงตอนนี้ข่าวลือกุนซือคนใหม่ของแมนยูไม่จางหายไปง่ายๆ แม้เอริกเทนฮากจะปลดล็อกพาทีมชนะเกมแรกในหกเกมหลังของทุกรายการได้แล้วในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านแซงชนะเบรนท์ฟอร์ดสองต่อหนึ่งแต่สื่ออังกฤษคาดว่าขาเก้าอี้ของกุนซือดัตยังไม่แข็งแรงอยู่นั่นเองกระทั่งล่าสุดเดลิเมลอ้างว่าผีแดงติดต่อไปหาชาบี้อดีตกุนซือทีมบาร์เซโลนาสองครั้งแล้วในรอบ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา เท่านั้นไม่พอพวกเขาเผยอีกว่าโอมาเบลดา ซี อี โอแมนยูไนเต็ดควงบอร์ดอีกสามรายบินไปที่บาร์เซโลนาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วย ยิ่งไปกว่านั้นสื่ออังกฤษปูดอีกว่ากุนซือสเปนิชไม่ต้องการทำงานในบ้านเกิดอีกต่อไปแล้ว อันหมายความว่าเขามีใจลิ้มลองความท้าทายที่สังเวียนแข้งแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดหยิบยื่นให้ต่อกรณีที่ชาบี้ตัดสินใจย้ายมากุมบังเหียนเรดเดวิลจริงเอ็กเพรสสื่อเมืองผู้ดีอีกเจ้ามองว่ากุนซือชาวเมืองกระทิงดุน่าจะหอบดาวเตะบาร์เซโลนาสามรายให้ย้ายมาสวมชุดเรดเดวิล อเลคันโดเบลเด ไม่ใช่เรื่องง่ายที่บาร์เซโลนาจะยินดีปล่อยแบ็กซ้ายเด็กปั้นออกจากทีมไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามยกเว้นเรื่องเงินเท่านั้นอย่างที่รู้กันว่ายอดทีมจากกาตาลันประสบกับปัญหามีหนี้สินพรุงพรังและทำให้สื่อเมืองกระทิงระบุเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าบาร์เซโลนายินดีขายดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีหากพวกเขาได้รับข้อเสนอที่มากพอ และที่สำคัญในฐานะเด็กฝึกบาลเด้จะทำให้สโมสรรับทรัพย์เข้ากระเป๋าเต็มๆ เนื่องจากบาร์เซโลนาไม่ได้ลงทุนดึงเขามาจากทีมอื่น ประกอบกับผีแดงน่าจะต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่ ถึงตอนนี้ลุคชอกองหลังทีมชาติอังกฤษยังเรียกความฟิตเพื่อลงสนามไม่ได้ แถมไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายอีกรายก็มีปัญหาร้างสนามไปนานเป็นปี จึงทำให้ดิโก้ดาโลต้องสวมบทแบ็กซ้ายขัดตาทัพ ซึ่งส่งผลลบต่อผลงานของสโมสร ฟรองก์เกสซิเย่ ถึงตอนนี้กองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์ย้ายไปขุดทองกับอัลอาลีในลีกซาอุดิอาระเบียแล้ว แต่เขาเป็นนักเตะที่ชาบี้คว้าตัวมาจากเอซีมิลานให้ย้ายมาค้าแข่งกับบาร์เซโลนา หลังอำลาทีมปีศาจแดงดำแบบไม่มีค่าตัว พ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเผยกับสื่อว่ากุนซือสเปนิชเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาเลือกลงน้ำหมึกกับถิ่นคัมป์นูฉะนั้นแล้วหากชาบี้ติดต่อไปหาเกสซิเย่ให้ย้ายมาร่วมทีมผีแดง มันจึงมีความเป็นไปได้ที่เขาจะบอกลาโปรลีกเพื่อกลับมาสร้างชื่อในยุโรปอีกหน ขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดกำลังมองหาตัวแทนของทั้งกาซิเมโรและคริสเตียนเอริกเซนด้วย เกสซิเย่จึงเหมาะสมกับสถานะนี้อย่างไม่ต้องสงสัย เฟรงกี้ เดยอง ในฐานะศิษย์เก่าของเทนฮากผีแดงจึงตกเป็นข่าวกับอดีตกองกลางทีมอาแจ็กซ์มาโดยตลอด หากแต่ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ย้ำชัดเรื่อยมาว่าไม่ต้องการย้ายจากบาร์เซโลนาขณะเดียวกันเดยองเผยว่าไม่ใช่เรื่องเงินอย่างที่สื่อพากันมโนด้วย เนื่องจากเขายืนยันว่าไม่ได้รับค่าแรงก้อนโตกับถิ่นคัมป์นูเหมือนอย่างที่ตกเป็นข่าว อย่างไรก็ดีแม้เทนฮากอาจกระเด็นออกจากโรงละครแห่งความฝัน แต่ถ้าแมนยูไนเต็ดดึงชาบี้มาเสียบแทนได้สำเร็จ ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็น่าจะยังเป็นเป้าหมายของสโมสรดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์อยู่นั่นเอง เนื่องจากกุนซือสเปนิชชื่นชอบฝีเท้าของเขาไม่น้อยไปกว่าเทนฮาก แมนยูส่งแมวมองตามฟอร์มควาร่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งทีมงานติดตามฟอร์มการเล่นของควีชาควารัสเคเลีย แนวรุกนาโปลีในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อนาคตของควาร่าในทีมนาโปลียังคงไม่มีความชัดเจน โดยช่วงที่ผ่านมาตัวแทนนักเตะทีมชาติจอร์เจียพยายามล้วงลูกสโมสรดัง เมืองเนเปิลจนเกิดดราม่าผ่านโซเชียลมีเดีย ตอนนี้ควารัสเคเลียกลับมาทำงานภายใต้การนำของอันโตนิโอคอนเต้ได้ดีอีกครั้งแต่สถานการณ์เรื่องสัญญาใหม่ยังไม่มีความคืบหน้า สัญญาของควารัสเคเลียมีไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยทางนาโปลีพยายามหาทางปรับปรุงให้ดีขึ้น กระนั้นตัวแทนควาร่ากลับเรียกร้องจำนวนที่สูงขึ้นกว่าสโมสร พร้อมดำเนินการ ล่าสุดตุโต้แมกกาโต้รายงานว่าทีมงานแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางไปอิตาลีเพื่อติดตามฟอร์มการเล่นของแนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีนาโปลีบุกชนะเอมโปลี หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งเกมดังกล่าวควารัสเคเลียทำประตูชัยจากจุดโทษ ส่งผลสื่ออิตาลีเชื่อว่าปีศาจแดงใส่ชื่อแนวรุกจอร์เจียในรายชื่อนักเตะที่สโมสรให้ความสนใจ นอกจากนั้นจากการที่ทีมดังอังกฤษปล่อยตัวสกอตแม็กโทมิเนร่วมทีม นาโปลี น่าจะเป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลให้ผีแดงมีแนวโน้มที่ดีหากมีการเจรจากับทีมดังเมืองเนเปิลในอนาคต ผีเอาด้วยหวังดึงโกเมสกลับรัง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสดึงอังเคลโกเมสกลับไปเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ด กองกลางสัญชาติอังกฤษโปรตุเกสหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะตัดสินใจร่วมทีมลีลในเวทีลีกเอิง แม้ตอนแรกมีปัญหาเรื่องผลงานแต่ฤดูกาลที่ผ่านมากลายเป็นกำลังสำคัญแบบเต็มตัว รวมถึงซีซั่นนี้ที่ทำได้ดีลงสนาม สิบ เกมจากทุกรายการ นอกจากนั้นยังถูกทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เรียกประเดิมสนามเป็นที่เรียบร้อยด้วยสถานการณ์เรื่องสัญญากับลีลกำลังจะหมดลงในช่วงจบซีซั่นนี้ ส่งผลให้มีรายงานจากเลอกิฟระบุว่าหลายสโมสรจับตามองอย่างใกล้ชิด หนึ่งในนั้นคือปีแสดงอดีตต้นสังกัดซึ่งมีการติดตามพัฒนาการของนักเตะแบบต่อเนื่อง โดยสื่อฝรั่งเศสเชื่อว่ายูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสดึงโกเมสกลับไปโอลด์แทฟฟอร์ด บวกกับสถานการณ์ของบรูโน่แฟร์นันด์ถูกวิจารณ์เรื่องผลงานในสนาม และที่ผ่านมามีรายงานสโมสรไม่ปิดโอกาสปล่อยกองกลางโปรตุเกสออกจากทีม เพราะการเจรจาสัญญาใหม่ไม่มีความคืบหน้า ทำให้โกเมสอาจเข้าไปทำหน้าที่แทนกัปตัน ชาวโปรตุเกส ส่วนกรณีโกเมสวัย ยี่สิบสี่ ปีกับลีลยังไม่มีความชัดเจนเช่นกัน หากประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันสื่อแดนน้ำหอมมองว่าโอกาสย้ายทีมมีสูงกว่าต่อสัญญาใหม่ แมนยูเล่นของสูง ส่งแมวมองดูฟอร์มอาเลซานโดบวนจอโนสตาร์นาโปลี ตุตโตเมกาโตเว็บสื่ออิตาลีเผยเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมว่าแมนยูไนเต็ดส่งแมวมองเข้าดูฟอร์มของอาเลซานโดบวนจอโนกองหลังทีมชาติอิตาลีในเกมที่นาโปลีบุกไปเฉือนชนะเอมโปลี หนึ่งต่อศูนย์ และเขียนรายงานที่ดีของสองเป้าหมายส่งให้กับสโมสร ขณะที่บวนจอโนถูกตั้งราคาขายเอาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร บิ๊กผีรับเองไม่พอใจฟอร์มสตาร์ทฤดูกาล ผู้บริหารแมนยูไนเต็ดยอมรับอย่างเปิดเผยว่าพวกเขาไม่พอใจกับการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ ขณะที่มีการคาดเดาเรื่องอนาคตของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีม ก่อนช่วงเบรกทีมชาติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ สิบสี่ ของลีก ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นซีซั่นพรีเมียร์ลีกที่แย่ที่สุดของพวกเขา ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์เชื่อว่าผู้บริหารสโมสรรวมถึงเซอร์จิมแรดคลิฟและเซอร์เดฟเบลฟอร์ดได้เข้ามาแทรกแซงเพื่อตัดสินชะตากรรมของผู้จัดการทีมในขณะที่ดูเหมือนว่ากุนซือชาวดัตช์จะหายใจโล่งขึ้นบ้าง โดยได้รับแรงหนุนจากชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ สมาชิกอาวุโสของฝ่ายบริหารสโมสรได้ออกมาวิจารณ์อย่างเปิดเผยถึงซีซั่นของพวกเขาในตอนนี้ โทบี้เครกหัวหน้าฝ่ายสื่อสารของยูไนเต็ดกล่าวกับฟอรัมของแฟนบอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสโมสรไม่พอใจอย่างชัดเจนกับการเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เครกซึ่งเคยดำรงตำแหน่งอาวุโสฝ่ายสื่อสารที่ซิตี้กรุ๊ปและเชลซีมาก่อน ได้ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในสโมสรว่าเป็นสาเหตุของผลงานที่ย่ำแย่ของพวกเขา เขากล่าวว่าชัดเจนว่าเราไม่พอใจกับผลงานของทีมชุดใหญ่ที่เริ่มต้นฤดูกาลนี้ และผลงานไม่เป็นดังที่เราต้องการ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย เราเชื่อว่าเราออกจากตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ด้วยทีมที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ทีมก็ยังคงพัฒนาต่อไป โดยมีผู้เล่นอายุน้อยหลายคนที่พัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบนสนาม แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนอกสนามด้วย เช่นแดนแอชเวิร์ธและเจสันวิลคอกที่มายังสโมสร พวกเขากำลังเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกีฬาของเรานอกสนาม เรารู้ว่ายังมีอะไรต้องทำอีกมาก ทีมหญิงชุดใหญ่เริ่มต้นฤดูกาลได้ดี โดยมีสถิติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ดับเบิลยู เอส แอล จนถึงตอนนี้ แม้ว่าจุดสนใจหลักของฟอรัมแฟนๆ จะเป็นปัญหาของแฟนๆ มาโดยตลอด เราจะพยายามให้ข้อสรุปเกี่ยวกับพัฒนาการของฟุตบอลแก่ฟอรัม และให้ผู้นำด้านฟุตบอลเข้าถึงเป็นระยะ ขณะเดียวกันโคเลตโรชประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของยูไนเต็ดกล่าวเสริมว่าการเริ่มต้นฤดูกาลของทีมชายชุดใหญ่นั้นยากมาก แต่ทุกคนในแคนนิงตันกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อนำทุกอย่างกลับเข้าสู่เส้นทางเดิม โดยยังเหลือเวลาอีก สามใน สี่ ของฤดูกาล ฝั่งทีมหญิงทุกอย่างเริ่มต้นได้สดใสมากด้วยชัยชนะ สามจาก สาม นัดใน ดับเบิลยู เอส แอล ดังนั้นหวังว่าเราจะรักษาสิ่งนี้เอาไว้ได้ นอกสนามคุณจะรู้ว่าเราผ่านช่วงเวลาของการปรับโครงสร้างกีฬาใหม่ ซึ่งทำให้เราบอกลาเพื่อนร่วมงานราว สองร้อยห้าสิบ คน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ